แน่
ใต้สร้างสองพี่
พี่หาอยู่
ใต้สร้างสอง
พี่จิ๊บอยู่ไหน
ที่อยู่ในคอนเทนเนอร์
ซ้ายสุดด้วยใครวะถังน้ำมันอะ
ตอนนี้
ไม่รู้ อุ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ข้างหลังจิ๊บมันอยู่ข้างหลัง
อ่าจิ๊บตายจิ๊บตาย จิ๊บตายแล้วพี่
เออนั่นแหละ ไอ้น้ำอยู่ข้างหน้าเรา มันอยู่หลังจิ๊บมาแก
เห็นแล้วเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ทีแม่งไม่มีมุมยิง
มีสองตัวเนี่ยจิ๊บไปคุณโอ
ไอ้สองตัวสองตัวใต้มันวิ่งไปใต้สร้างสองอะตัวนึง
แอปไอ้น้ำตายเหรอ
ไม่ตายไม่ตายยังอยู่ผมอยู่กำแพงฟ้า มันอยู่อันนี้ก่อสร้างสอง ใช่ก่อสร้างสองตัว
ทีแม่งไม่มีมุมยิง
ตายตาย ใครวิ่งมา
พี่ ผมเอง
มีข้างหน้ามีข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามี
เออ
คือสโมกด้วย
ระเบิดมา
น่าจะเข้าหลังเราบอก
ข้างหน้านี่ตรงไหนวะข้างนอกเหรอ
ด้านล่างด้านล่าง เห็นป่ะเห็นป่ะขวาขวาขวา มองติดมองติด
ไหนไอ้สัตว์
แน่มากเลยไอ้สัตว์ฮะ
เออ
โอซินตาย น้ำอยู่ไหน
อยู่ตรงใต้ล็อกสองใต้ล็อกสอง
สร้างสองด้วย
Fuck shit bitch. Come on pussy. Hey, you stop my dick. You dick small bitch. You shoot baby. <laughs> Hey, shut up.
ไข่วะเนี่ย
โอ้โอ้ผมดำแล้ว
มันอยู่ตรงไหนวะ
อยู่ฝั่งตรงที่ไขกุญแจ
อ๋อโอเค แป๊บนึงหันขาที
เฮ้ยชุดเบ
แอบแอบไปแอบแอบไปแอบแอบไปแอบไปแอบไป
ผมยื้อได้แป๊บนึงนะเลือดผมน่าจะหมดตัวละ
ถอยเลยถอยเลย
ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้ถอย
แต่เอ้ยเหนื่อย แป๊บนึง
อีสเต็ปอยู่เลยไอ้เหี้ย AD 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 จิกกูดีกู
คุย
นะครับ
อะไรวะ เล็งไม่ได้แม้แต่หน้าต่างเราอะ
เล็งไปแล้วไม่เห็นนะ
ไม่เห็น เห็นแต่ประตูกำลัง
อยู่ห้องตันใช่ไหมเดี๋ยวพี่เข้าให้
ไอ้ตัวท้าย
ได้ปะ
แอปอย่าสายดิวะไม่ได้ ตาบอดผมตาบอดผมตาบอด
อ่ะ ถอยได้นะจะอยู่ที่เน็ตไป
AD AD ไม่ได้
คลิประวังเน็ตนะคลิประวังเน็ตคลิปถอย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 ไปออกไป
อยู่ตรง อ้าตายหาละ รอดอยู่พี่รอดอยู่
ไอ้เหี้ยนี่มันยังไงเนี่ย
เดี๋ยวกูตาบอด
แนมระวัง
ไม่เห็น
แขนดำว่ะ
ใครโดนยิง
ไม่รู้ เน็ตมา
โอ้ยเหี้ยตาบอด
เหี้ยมืดเลยกู
เชี่ยมองไม่เห็นไม่เห็นช่วยด้วย
ใครโดดวะ
พี่โดดครับพี่โดดครับ
มองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
แป๊บนึงพี่มึน
ใช้ไฟฉาย
มืด
ถ้านิ่งไว้ได้ก็นิ่งนะพวกเราอ่ะ
หลังดอมเข้านะ
จะได้ฟัง
หลังดอมสามอ่ะ
จะได้ฟังเสียงได้
ใครเดินข้างนอกวะ
หลังดอมมีหลังดอมมี
หลังดอมมีใช่ไหม
ใช่พี่ยิงสแคปอยู่เมื่อกี้
โอเค พี่บอกอยู่
อ๋ออยู่หน้าข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
เกิด
อ๋อ อ๋อตายก็ตาย
เฮ้ยโอ้โหอะไร
ข้างหน้าตายข้างหน้าตาย
ผมตายแล้วผมตาย
พี่จิ๊บพี่ยิงจิ๊บแน่เลย
พี่ยิงข้างหน้านะ
ใช่จิ๊บอยู่ข้างหน้า
หน้าตึกอะ
อ๋อ
ข้างนอกเลยอะ
อยู่มันอยู่ตรงป้อมยามอ่ะพี่ ป้อมยามข้างในตัวหนึ่ง
โอเคโอเค
รู้ใครเป็นใครเลย
ตรงไหนนะล่าสุด
อ่าป้อมยามข้างในคุณหลุย ชั้นหนึ่ง
อยาก
ใช่ใช่ ป้อม ป้อมตรงหน้าประตูอะ
อ๋อ ผมอยู่ถังขยะนะพี่โอ
อืม กูอยู่หลังคากู
อ๋อมัน
ถังขยะใคร
มันยิงพี่ไม่ใช่อุ๋ยอุ๋ยขยะอุ๋ยไอ้ขยะมันพี่
โอเคมันตายแล้วมันตายแล้ว ถังขยะ
อุ๋ยอยู่พุ่มอุ๋ยอยู่พุ่มขยะ
ก็ข้ามึงไง
พี่โอชั้นสอง
เออกูตรงเพลิงมาแง่เนี่ยกูบนหลังคาเนี่ย มึงเห็นกูไหม
เพิ่งวางเงี้ย
กูจะเรียกมันว่าไงไอ้ชาญ มึงส่องเข้าร่องใช่ไหมน่ะ
อ๋อเห็นละเห็นละ
ไอ้ร่องนะมึงใช่ไหม
ใช่น่าจะอุ๋ยใช่ใช่อุ๋ยอุ๋ยอุ๋ย
ตกลงใช่หรือไม่ใช่หรือกูยิงมึงตาแตกเลยไอ้อุ้ยนะ
ใช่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 
ไอ้เหี้ย หมดแล้วมั้ง มีใคร สแคป รอแป๊บโหลดลูกก่อนเดี๋ยวกูลงไป
โอ้
ขอบกันแล้ว
บอสพี่อยู่ริมกำแพง ริมกำแพงฝั่งหลังปั๊ม
ว่ะ
โอเค
ใช่
ผมอยู่ข้างแท้งนอน
ร่วง
สวย
ควาย โยตาย
ตาย
ตายดิ พี่ถอดกระเป๋าได้ไหม
โอเคพี่
ตัวมันรู้สึกจะเป็นเป๋ากับ scav มั้ง เป๋า scav เล็กอะ
ผมก็ใส่ scav เหมือนกัน
อืม
นี่ใช่ไหมหมูวิ่งมันใช่ไหม
ไม่รู้อันนี้เป็นยิงใครไม่รู้ มันตาย
สองตัวเลยเหรอ
อีกตัวนึงไม่รู้พี่ไม่เห็น
ไหนอีกตัวหนึ่ง
ผมวิ่งขึ้นมาผมวิ่งมาอยู่หลังเขา scav snipe ผมว่ามัน loot กล่องอยู่คุณบอสถ้าเราวิ่งขึ้นเนินขวาหน้าทันเราอาจจะยิงได้
โอ้มันยิงจี๊บ
จริงเหรอ จิ๊บเราแป๊บ
มันอยู่
ใช
นึงพี่กำ
่
แถวไอ้นั่นแน่เลย
ลังไปหามัน
ก้อนหิน scav ไอ้
พวกผมอยู่แล้ว
แถบบ้านดง
พวกผมอยู่ตรงกล่องสองกล่อง
เหมือนพี่เห็นใครวิ่งลงเนินอยู่วะแม็กป่ะน่ะ
ไม่รู้ผมอยู่ตรงก้อนหินกล่องสองกล่องเนี่ยอยู่ล่างเนินน่ะ
พี่ยิงใคร
อุ้ยใครอุ้ยเขายิงผมยิงผมเปล่า
พี่ยิงบอส พี่ยิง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 
ไม่ใช่
เดี๋ยว
แค่เนี้ยพี่
เอ้าแล้วใครตามหลังแม็กมาวะ
บอส
บอสบอสบอส
เห็นไหมให้กูยิงเพื่อนอย่างเงี้ย
เอ้าก็บอกอยู่ก้อนหินกล่องสองกล่อง
<laughs> กูคิดว่ามึงอยู่ด้วยกันสองคน
เอออยู่ข้างบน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  วิ่งขวาไปตัวหนึ่งคุณบอส
ใช่
เดี๋ยวกูวิ่งขึ้นเสาไฟฟ้า
ที่ขึ้นเสาไฟฟ้า
พี่
ใช่ใช่ข้างหน้าข้างหน้าคุณโอเลยเดินขึ้นไปแล้ว
ตาย มีกี่ตัว
สวยพี่ ผมได้ยินสองเสียงอะ
อันนี้พี่นะเออ
แต่ตัวนั้นอะตัวที่วิ่งขวาไป
คุณแม็กวิ่งอยู่นะ
ผมพัน
อุ้ยข้างล่างข้างล่างอ๋อมันมาข้างล่าง
ตายโอ้
ข้างล่างไหนวะ
ชั้นหนึ่งพี่ มันขึ้นมาข้างล่างจิ๊บ
ยิงไว้สองตัวอย่างฟู
คือมันอยู่ชั้นหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
มันขึ้นมาอยู่ชั้นสองแล้ว
คุณพี
AKM นี่ตกไปเป็นสิบสิบกระบอกมั้งเนี่ยเหี้ย ไม่เป็นไร
เหนื่อย คุย
ตาย
พ่อมึงดิเหี้ยกระจกไม่แตก พอ ไปมึงหิวให้เสร็จ หล่นลูกเดี๋ยว แทนที่มันจะตายไอ้สัตว์
Да вот он! Да ты чё там пиздишь?